อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องวาว่านะครับอยู่กับเกม Amazing Run นะครับหรือวิ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ3นะครับ ก็ดูเกมแล้ว น่าจะสนุกอ่ะก็เลย ผมว่าหลายๆคนคงเคยเห็นเกมแนวนี้ครับในรายการเกมโชว์อะไรพวกเนี้ย ที่มันวิ่งตะลุยด่าน อ่ะเดี๋ยวเข้าเกมให้ดูครับ นี่เล่นไปถึงด่าน5ด่าน6แล้วอ่ะ เขาก็จะมีฮีโร่ให้เราซื้อนะครับเนี่ย มีตัวที่แบบเก่งขึ้นแต่ใช้เพชรนะครับ ซึ่งเพชรเราก็ เขาก็มีแจกอย่างเมื่อกี้ที่ก่อนเข้าหน้าเกมครับแล้วก็เนี่ยมีกดดูโฆษณาเขาจะให้200 2เพชรนะไม่200ให้2เพชรหรือจะกดเติมเงินซื้อก็ได้ครับแต่ผมว่าเกมแนวนี้ไม่จำเป็นต้องเติมเงินซื้อหรอกก็เล่นไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันก็มีตัวเนี่ย นี่ 6,000 เดี๋ยวก็ได้แล้วครับนี่ตอนนี้มี 1,270 กว่าแล้วก็มีชุดนะครับ มีชุดให้ด้วย อันนี้เราเข้าเล่นเกมกันเลยครับ สตาร์ทครับอ้าว ทำไมมัน อ๋อนี่ครับ ก็เป็นด่านแบบนี้ครับ <laughs> เฮ้ย <laughs> ไม่ทันครับยากอยู่ครับยากอยู่ครับ นี่ครับ โอ้นี่มีดาวด้วย ได้ดาวแล้วแต่นอนหมอบอยู่นะ เอ้า จะรอดไหมเนี่ย ปุ๊บลุกลุกลุกวิ่งวิ่ง อุ้ย จู้ กระโดดต่อครับ อย่า ขอนไม่ได้กินเราได้ง่ายๆหรอก ชึบ ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบครับ เอาเกือบแล้วไง <laughs> อุตส่าห์บอกค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะ กระโดดหลบหนึ่งทีครับจุ๊บ <laughs> โถชีวิตอายอมเสีย100 เหรียญ ผมว่าแม่งถ้าไม่เสีย100 เหรียญเราต้องเล่นด่านนี้มาครับ กระโดดหลบหนึ่งที เราก็ใช้เอา <laughs> เสีย5เพชรเลย ไม่เป็นไรครับเพราะว่า นี่แหละสนุกสนุกครับเกมมันน่าเล่นดีครับ เรียบร้อยครับเวลาหมดแล้วพอครับ เข้าใหม่ครับ นี้เข้าใหม่มันต้องมาเริ่มตั้งแต่แรกเลยไง มันไกลครับ อุ้ย ลุกลุก ลุก เชื่อ เชื่อ เริ่มผิวเริ่มผิวแล้ว เย้ย <laughs> โถน่าสงสาร กระโดดเลยซะงั้น ขอนอีกแล้วครับ รอดไหม เชื่อ ต่อครับวิ่งไปต่อครับ โอ้ย นายู่ครับ เลยค้อนไปยังวะเอามันย้อนกลับมาใหม่เลย เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ ผมว่าด่าน6ผมจะไม่ผ่านนี่แหละ โอ้ ชึบได้ไหม ได้ไหมโอ้โหผ่านแล้ว โฆษณาครับแต่เกมนี้ดีครับโฆษณาน้อยครับแค่5วิเอง ได้2ดาวครับไม่ได้ดาวจากไอ้ที่มันอยู่ข้างบนอ่ะลืม โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ โหโดดอย่างเซียน ทำเป็นเซียนเหมือนเรียนมาครับ ฮึบฮึบฮึบวิ่ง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 เฮ้ยอะไรวะ โดดยังไงวะอ๋อ อุ้ย อุ้ย โอ้ย ผมว่าสนุกดีนะ โยกหลอกโยกหลอกเนี่ยไม่หลอกหัวทิ่มอย่างเงี้ยแหละ เบรกดีๆอยู่แล้วต้องให้มันหล่นครับแล้วก็ถอยหลังครับ โอ้ โดดยังไงวะ อุ้ย อุ้ย ลุกไม่ได้ด้วยเชี่ยแล้ว อุ้ย ไปยังไงวะ อุ้ย เฮ้ยอุ้ยเชี่ย โอ้โหกว่าจะได้ช่างทรมานเสียเหลือเกิน นี่เราผ่านถึงด่าน8แล้วมั้ง ไปต่อครับไปต่อครับวิ่งครับโดดเฮ้ย ว่าแม่งไม่ดีแล้วนั่นไง โอ้ ลุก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  แล้วมันจะหล่นตอนไหนวะเนี่ย เอาวิ่งครับ โอ้ ทำไมโลกมันช่างโหดร้าย หน้ายู่เลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าอันแรกอ่ะง่ายอยู่หรออันเนี้ย โอ๊ย ถอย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  เกือบชิบหายอีกแล้ว ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว หัวเนี้ย โอ้ ยากอ่ะอันนี้ไปยังไงวะ เพราะว่ามันโหลดมัน พึบลงไปไง นอนตายก่อนนอนตาย โอ้ยากยากยากครับ อ๋อ เดี๋ยว พอรู้แล้วครับ นี่เลยครับอุ๊ย เอ้ยจะลุก ลุก <laughs> ปะโถ เริ่มใหม่เลยครับเพราะว่ามันอยู่แค่ข้างหน้าเอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับไม่ต้องร้องไห้เสียใจไปครับ แค่ตกน้ำครับไม่ได้ตายครับโอ้ย เอา ค้อนเฉียวหน้าไปหน่อยเดียวหัวทิ่มเลย เหลือดาวเดียวแล้ว ชีวิต เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยด่านนี้ยากว่ะ ไปใหม่ครับ ความยากไม่ใช่อุปสรรคของการเล่นเกมนี่ ดูเหมือนเท่ครับ อุ้ยเชื่อนี่ไง อะไรวะเนี่ย หลอกหลอนแล้วน่าดูเลยอุ้ย เสร็จเลย อุ้ยเชื่อ ใครชอบก็ลองโหลดมาเล่นดูครับ ถ้าชอบเกมแนวนี้นะ เอาจริงๆพี่ว่าเอาไว้เล่นเพลินๆครับ โอ้ยโอ้ย <laughs> กูกระโดดถอยหลังทำไมวะ เอาแล้วกูจะได้ไปไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> เอาเยอะ เชี่ย กูทำอะไรลงไป เอาใหม่ เฮ้ยมันหาจังหวะไม่ได้อ่ะ ดูดิ เอาใหม่ยอมเสียเพชรยอมเสียเพชรมาไกลแล้วครับข้างหน้าแม่งยากกว่า โอ้ โอ้ หมดเวลาแล้วครับไม่ทันแล้วครับไม่เป็นไร อือหือลอยตามลมเลยกู วิ่งผ่านไปใหม่ครับ อุ๊ย โอ้โห บ้าไปแล้วครับ รอบเมื่อกี้เราฟุกใช่ไหม ไม่สิ มันคือเทคนิค เทคนิค ไปใหม่ครับไปใหม่ครับ อุ๊ย อุส นี่แน่ เราจับเทคนิคมันได้แล้ว โอ้โดนอะไรวะ โอ้ทับเข้าไปโอ้ ตายตายตายเอานวดครับนวดนวดนวดคอดูคอ ดูคอมัน คอแม่งยู่เลย กูจำได้ โอ้โห จำได้แล้วทำไมกูโดนวะ ไปใหม่ครับ กระโดดใส่มันเลย ชิบหายแล้วเสียหัวใจฟรีไป2ดวงแล้ว โอ้ ลาโลกครับ ชีวิตอันแสนเศร้าครับ เอาใหม่ครับเราจะไม่ย่อท้อต่อความพยายามครับ อุ๊ย ไป โอ้ล่วงตะวันเลย โอ้ยลืม <laughs> ขึ้นไปเกาะค้อนแม่งเฉยเลย ไปใหม่ครับ อ้าว โอ้ปิดจังหวะไปหมดแล้วไปต่อครับไปต่อครับ กำลังเพลินๆครับ กระโดดข้ามได้เลยนี่เป็นไงเล่าเอ้ารีบวิ่งครับโดนค้อนอีก โอ้โห รอบนี้ถึงตายครับ นี่ครับวิ่งครับไปอย่างเซียน โอ้โห โอ้ไม่ นี่เรามาโชว์กากใช่ไหม อีกรอบนึงครับ รอบนี้ไม่ผ่านลบเกมแม่ง วู้ โหดไปล่ะ โอ้ย โอ้ย หูดีแล้วกระเด็นกลับมาฝั่งนี้ลูกบอลมีอีกป่าวะเนี่ย หมดแล้วนะ ปีนขึ้นสไลเดอร์นี้ไปได้ไหม ไม่ให้ขึ้นเหรอขึ้น เขาจะขึ้นอู้หัวยู่ ไม่ไปก็ได้วะ อุส ดูตัวแม่งดิ ง่อยจะแดก โอ้ยเชโอ้ย พีชีพเลย เฮ้ยทำไมกระโดดไม่ติดวะ ไม่รอดครับไม่รอดตรงนี้หลายรอบแล้วอ่ะ ทองเทิงจะหมดแล้วเนี่ย อุ้ยเชื่อรอดแล้วเว้ยไป อีกด่านหนึ่งครับกำลังมัน หุย หุย แม่งยากกว่าเก่าอีก อุ้ยเชื่อหุย ทำไมเราตายบ่อยจังวะ เอ้ยไม่ตายไม่ตายมันแค่ตกน้ำ อุสะอุสะ อะไรวะข้างหน้าเนี่ยทำไมมันไกลจังวะ อุ้ยเชี่ยแม่งเล่นกูเป็นปลาโลมาเลย อุ้ยรอดไปแล้ว โอ้ยอย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุน ดึงโอ้ย แม่งเอ้ยอุปสรรค สตีน เงินจะหมดแล้วเนี่ย ไป ไป ดึงไอ้จ้า เพชรเพชรเพชร กด อุ้ย เอากระโดดกลับ มา เอามาอีกเพชรอีกอันนึงเอาชิบหายยังไม่ทันทำอะไรเลย หมดแล้ว ตึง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  มาอีกรอบหนึ่งครับ อุสะ อุสะ อุสะเอาหัว อุตส่าห์เกาะติด หัว นี่ไงเป็นไงล่ะ ปาโลมาจะรอดห่วงแล้วโอ้โหกระโดดแรงเกิน เดี๋ยวหัวใจเดียวเลยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย ต้องรอครับต้องรอไอ้นี่มาครับ มาดิวะ แม่งไกล เฮ้ยเสือกกระโดดไปข้างหน้าต้องกระโดดอยู่กับที่ครับ อ่ะเสียอีกร้อยอย่างเงี้ย มาเร็วเร็ว อุชาต้องกระโดดแค่นี้ แค่นี้นี่แล้วกระโดดไปข้างหน้าครับ นี่ครับเราไปอย่างมั่นใจครับ มั่นใจครับ มั่นใจว่าตกแน่ครับ หมดแล้วเพชร ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับใครสนใจอยากโหลดมาเล่นก็ได้นะครับมันชื่อเกม วิ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ3นะครับ Amazing Run นะครับก็สนุกสนุกดีครับเพลินๆครับเล่นแบบ ว่าเล่นแล้วหัวร้อนว่ะ <laughs> โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ